สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาเบิ่งยายตำสาดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้อง ไฟเทศบาลเพิ่นก็เปิดแล้วครับ ไฟเทศบาลเพิ่นเปิดแล้วครับพี่น้อง 18 นาฬิกากว่าแล้วครับ ไฟเทศบาลเปิดแล้ว แต่ว่าคุณยายก็ยังคงตำสาดอยู่ครับ ยังตาดีอยู่ครับ ยังเห็นหุ่งอยู่ นะ ไฟเทศบาลเพิ่นเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าคุณยายนี่ยังเห็นหุ่งเงี่ยสาดอยู่พี่น้อง ตาดีคักครับพี่น้อง อายุ 80 กว่าครับ คน 80 กว่าปี ยังเห็นหุ่งเงี่ยสาดตำสาดได้อยู่นี่ เก่งเติบพี่น้อง ขนาดผมนี่ 50 กว่าๆ ใส่แว่นตาครับ แต่นี่ 80 กว่าบ่ได้ใส่แว่นตาครับพี่น้อง เห็นหุ่ง ยังเงี่ยสาดตำสาดได้เสยอยู่ครับ แน่นอนขนาด ขนาดค่ำแล้ว 8 นาฬิกากว่า ยังเฮ็ดได้อยู่ครับ ยังเฮ็ดได้อยู่ครับ ตำได้ตลอด มองเห็นงูเงี่ยไปอยู่ครับ อายุ 80 กว่า มืดแล้วก็ยังมองเห็นอยู่ครับ โอ้ สายตาดีผู้เฒ่า อายุ 80 กว่านี่ แน่นอน แน่นอนขนาดพี่น้อง แจ๋ว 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 แจ๋ว